ครูเพลงคุณภาพเสิร์ฟรัวๆอีกแล้วสองผลงานเพลงมาใหม่ของค่ายเป็นหนึ่ง สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุขคนยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณแม่มาแชร์ค่ะ เสิร์ฟรัวๆมาอีกแล้วค่ะสำหรับสองผลงานเพลงใหม่จากปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ทางอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เพิ่นได้โพสต์ออกมาค่ะว่าส่งผลงานเพลงผ้าแพรวาลาฮัก ขอบพระคุณพี่บอสนุหมอลำแห่งเสียงวิหค และอีกโพสต์หนึ่งก็บอกว่าส่งอีกผลงานเพลงวอนเว้าเจ้าย่าไอ่ขอบพระคุณพี่บอสนุหมอลำเสียงวิหค แค่ชื่อก็น่าสนใจน่าติดตามอยากฟังแล้วแม่นบ่พี่น้องกับสองผลงานเพลงก็คิดว่าฝีมือระดับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยเพิ่นร้อยเรียงออกมาให้ม่วนให้น่าฟังคือเก่าสำหรับสองผลงานเพลงใหม่ของค่ายเพลงเป็นหนึ่งของบอสนุเนาะค่ะก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมีผลงานออกมาในช่วงใดตอนใดรอติดตามกันค่ะหลายๆคนกำลังลุ้นกำลังเชียร์กันอยู่ว่าอยากให้เป็นเพลงของน้องอาอายหนึ่งในสองเพลงนี้ว่าซั่นนะคะทุกๆคนก็รอเชียร์กันค่ะช่วงนี้วงหมอลำเสียงวิหคอยู่ในความสนใจของ เอฟ ซี แฟนคลับมากมายรวมถึงอลังการโชว์ซึ่งบ่ทันได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแต่ว่าความปังความดังมีคนเว้าถึงหลายแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนก็รอลุ้นรอชมรอเบิ่งความอลังการของเพิ่นว่าสิเป็นจั่งใดและณตอนนี้เพิ่นก็มีผลงานเพลงออกมาอีกให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตามบ่ว่าสิเป็น เอ็ม วี เพลงหรือว่าผลงานเพลงรอลุ้นกันก็น่าสิอยู่ในช่วงที่ปิดฤดูกาลก็เป็นได้เนาะพี่น้องช่วงนั้นเพิ่นว่างเพิ่นสิมีเวลาการสร้างผลงานเพลงออกมาให้พี่ให้น้องได้ฟังได้ชมกันนะคะก็รอลุ้นกันค่ะว่าศิลปินคนใดสิได้เป็นเจ้าของผลงานเพลงทั้งสองเพลงนี้นะคะเป็นไผร้องก็สิเป็นตาฟังคือเก่านั่นล่ะพี่น้องศิลปินบนเวทีเสียงวิหคทุกคนเสียงเพิ่นระดับคุณภาพกันทางนั้นไผสิเป็นเจ้าของผลงานเพลงใดเพลงหนึ่งในสองเพลงนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะก็สิร้องม่วนคือเก่าสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็บอกว่าน่าจะเป็นผลงานของน้องอาอายหนึ่งเพลงบางท่านก็บอกว่าขอให้เป็นของอีหลาอาอายนะคะขอให้เป็นของอีหลาอาอายกับพ่อจ๋าของเขาจ้าจะรอจะรอติดตามทุกคนของเสียงวิหคอันนี้เพิ่นก็คิดคือคุณแม่นั่นล่ะค่ะไผก็ได้นะคะเฮาก็ฟังได้คือกันเพราะว่าเสียงดีทุกคนเลยคงต้องเป็นเพลงของลูกสาวพ่อจ๋า แน่ๆเลยจ้า ขอให้ปังๆนะคะ ชื่อเพลงก็ปังละแม่ย่าวาสันนะคะ ก็ให้เป็นของอาอายนะ จะรอ ก็ให้เป็นของลูกสาวพ่อจ๋าร้องเด้อ ปังๆทั่วโลกทั้งสองเพลงเลยจ้า ก็ให้เป็นอีหลาน้อยอาอาย รอปั่นวิวจ้า พงศกรกับแพรวธิดาเดาวาสันนะคะ รอลุ้นรอเชียร์รอให้กำลังใจรอปั่นวิวกะว่ากันไปนะคะสำหรับสองผลงานเพลง ช่วงนี้บ่ว่าสิหยิบสิจับอีหยังดีไปเบิดค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ในช่วงที่ว่าดวงกำลังขึ้นกำลังพุ่งเนาะ แล้วก็คิดว่ายังสิพุ่งต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ อลังการโชว์นี่เป็นที่จับตามองบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี แฟนคลับ หรือว่าในองค์กรหมอลำทุกคนก็รอเบิงรอลุ้นรอเชียร์คือกัน เดี๋ยวนี้ก็มีวงหมอลำงอกขึ้นมาใหม่หลายวงคือกัน อยู่ที่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับสิเลือกฮักเลือกมักวงใด เจ้าภาพสิมักวงใดเท่านั้นเนาะค่ะ ทุกคนก็มีดีมีเด่นไปคนละอย่าง และก็อยู่ที่ผลงานการแสดงของแต่ละวงพร้อมว่าสิดึงดูดสายตาท่านผู้ชมได้ขนาดใด ดึงดูดหัวใจได้ขนาดใดนะคะสำหรับอลังการโชว์ก็ตามที่เฮาฮู้กันนั่นล่ะค่ะ ทุกคนก็รอลุ้นรอเชียร์บ่ว่าสิเป็นศิลปินประจำวงที่เพิ่นสรรหามาแบบมีคุณภาพ หลังจากนี้เพิ่นก็สิมีออดิชั่นมาเพิ่มเติมบ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์หรือว่าศิลปินบนเวที ศิลปินที่เพิ่นเตรียมไว้ก็มีหลายคนที่สิไปขึ้นกับอลังการโชว์ตามที่เฮาได้รับทราบกันเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องฟิล์มนราธิปนะคะ ตอนนี้น้องได้กลับไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าปลอดภัยดีทุกอย่างแล้วเนาะค่ะ คุณหมอถึงได้สั่งให้กลับบ้านได้แล้วก็ไปพักฟื้นพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านของน้อง อยู่ที่บ้านหนองตาเซียง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นบ้านของน้องฟิล์มนราธิปนั่นเองนะคะ น้องฟิล์มนราธิปก็ได้โพสต์ออกมาแจ้งข่าวให้ทุกท่านได้รับทราบคือกันนะคะว่า ตอนนี้ผมได้กลับมาพักที่บ้านแล้วนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆคนที่ให้กำลังใจและมาเยี่ยมครับ ถ้าอยากจะมาเยี่ยมที่บ้านมาได้เลยนะครับ ทักมาหาผมก่อนได้เลย ขอบคุณมากๆครับ พร้อมกับสติกเกอร์ไหว้และก็ยิ้มนะคะสำหรับน้องฟิล์มนราธิป หลังจากที่น้องได้โพสต์ไป ก็มี FC แฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหลายพอสมควรเลยนะคะ FC แฟนคลับของน้องก็มีบ่น้อยคือกันค่ะ ฟิล์มนราธิปนะคะ หายเร็วๆเด้อลูกหลาเป็นกำลังใจให้ ขอให้น้องฟิล์มหายไวๆนะครับ หายไวๆนะครับกำลังใจคุณพระรักษาหายไวๆนะครับลูกนะคะล้วนแล้วมีแต่กำลังใจดีๆหลายเลยนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของน้องฟิล์มนราธิปค่ะ นอกจากสิได้กำลังใจดีๆจาก FC แฟนคลับจากหลายๆคนแล้ว ยังได้กำลังใจจากพระเอกอังเปาแห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นได้มาให้กำลังใจน้องฟิล์ม FC แฟนคลับของน้องฟิล์มทุกท่านคงจำได้พระเอกอังเปาแห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นมีความห่วงใยใส่ใจกับน้องฟิล์มหลาย ตั้งแต่ช่วงที่ไปอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกัน เป็นแก๊งปลาลูกคอก พระเอกอังเปาเพิ่นก็คอยดูแล แก๊งปลาลูกคอกคอยดูแลน้องฟิล์มนราธิปให้ความฮักความเป็นห่วงอยู่นะคะตามที่เฮาได้ติดตามในช่วงนั้นเนาะ ณ ปัจจุบันนี้น้องบ่สำบาย เพิ่นสิมีโพสต์ออกมาให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆ สอบถามอาการ คอยทักทายมาถามไถ่ว่าเป็นจั่งใดอาการเป็นจั่งใดในแต่ละมื้อแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็คือความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กันนะคะ คลิปนี้คุณแม่มาอัปเดตข่าวข่าวเรื่องเพลงใหม่ของทางค่ายเพลงเป็นหนึ่งให้พี่ให้น้องได้รับทราบกัน พร้อมกับอัปเดตข่าวของน้องฟิล์มนราธิปกับพี่กับน้องกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ จ้า